ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ วันก่อนอาตมาได้นำ เรื่อง ราวที่ท่านขยายความ ทักษิณาวิภังคสูตรในอรรถกถา ได้อ่านให้ญาติโยมได้ฟังถึง ตอนที่ท่านขยาย ว่าการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มีอานิสงส์ถึง ร้อยเท่านะญาติโยมก็คงจะ ติดตามรับฟังไปแล้วนะ ทีนี้อาตมาจะบรรยายให้ญาติโยมได้ได้ฟังต่อนะในอรรถกถาเนี่ย เดี๋ยวโยมก็ติดตามรับฟังได้เลยโยมตรงนี้ท่านบอกว่า ในบทว่าผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลเนี่ยที่ว่ามีอานิสงส์นับไม่ได้นะ หมายถึงใครโยมปกติเราเรามักจะหมายถึงว่า ผู้ที่ ปฏิบัติจนกระทั่งถึงโสดาปัตติมรรคนะ โสดาปัตติมรรคเนี่ยคือผู้ผู้ปฏิบัติเพื่อให้กระทำเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล โสดาปัตติมรรคกำลังจะเป็นพระโสดาบันว่างั้นเถอะโยม พอโสดาปัตติผลเกิดขึ้นก็เป็นโสดาปัตติผลก็เป็นพระโสดาบันอย่างสมบูรณ์นะ ตรงนี้ท่านบอกว่าแม้ทานที่ให้ในอุบาสกผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลนั้นนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ ส่วนทานที่ให้แก่บุคคล ผู้ ตั้งอยู่ในศีลห้า มีผลมากกว่านั้นเอาโยม ศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์นะ ทาน ที่ให้แก่บุคคลผู้ตั้งอยู่ในศีลสิบ มีผลมากกว่านั้น อ๋อตรงนี้ท่านขยายตรงที่ว่า ทานที่ให้แก่ปุถุชน ปุถุชนผู้มีศีลนะโยมนะ ปุถุชนผู้มีศีลนี้ท่านก็มาจำแนกอีกว่า ศีลของใคร มากกว่ากัน นะ ในบรรดาปุถุชนผู้มีศีลเนี่ยจะเป็นโยมก็ดี เป็นเณรก็ดีเป็นพระก็ดีเนี่ย โยมผู้มีศีลห้า ก็มีอานิสงส์ มาก ทีนี้ ทานแก่บุคคลผู้ตั้งอยู่ในศีลสิบคือศีลของสามเณรเนี่ยก็มีอานิสงส์มากกว่า โยมที่มีศีลห้า นะ ทานที่ถวายแก่ สมณเณรที่บวชในวันนั้นมีผลมากกว่านั้น คือมีผลมากกว่าศีลห้านั่นเองนะ ทานที่ถวายแก่ภิกษุผู้อุปสมบทมีผลมากกว่านั้น คือมีผลมากกว่าของเณรว่างั้นเถอะ ทานที่ถวายแก่ภิกษุผู้อุปสมบทนั้นแลผู้ถึงพร้อมด้วยวัดมีผลมากกว่านั้นอ่า ภิกษุที่มีข้อวัดปฏิบัติโยม ภิกษุที่อาจจะมีธุดงค์ มีสมาธิมีปัญญามีอภิสมาจาริกวัตร อุปชายวัตรอาจาริยวัตรเนี่ยมีความมักน้อยสันโดษก็มีผลมากกว่า ให้กับ ภิกษุ ผู้อุปสมบทในวันนั้นนะ หรือภิกษุผู้บวชแล้วแต่ไม่มีศีลาจารวัตรไม่มีธุดงคคุณเนี่ย อานิสงส์ก็น้อยกว่า เพราะว่าท่านจะพูดถึงผู้ถึงพร้อมด้วยวัด จะมีผลมากกว่านั้นคือมากกว่าภิกษุ ผู้ที่บวชโดยไม่มีข้อวัด ทานที่ให้แก่ ผู้ปรารภวิปัสสนามีผลมากกว่านั้นอ่าแม้ ภิกษุที่ถึงพร้อมด้วยวัดมีอาจาริยวัตร อุปชายวัตรอภิสมาจาริกวัตรหรือมีธุดงค์เนี่ยแต่ไม่ได้เจริญวิปัสสนาโยมไม่มีวิปัสสนานะ ให้ทานแก่ภิกษุผู้ปรารภวิปัสสนามีผลมากกว่านั้นเห็นไหมโยมโอ้โหแสดงว่าการ เจริญสมาธิ เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีคุณ เป็นผู้ที่มีคุณที่ เป็นเนื้อนาบุญ ให้แก่ผู้ให้ ก็มีมีอานิสงส์มากขึ้นไปนะ ต่อมาก็สำหรับผู้มัคคสมังคี คือโสดาปัตติมรรคโดยตรงเลยนะที่สุดชั้นสูง ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ชื่อว่าปฏิบัติแล้ว ทานที่ให้แก่บุคคลนั้น มีผลมากกว่านั้นอีก การให้ทานแก่บุคคลผู้ ที่ปฏิบัติ คือได้โสดาปัตติมรรคนะ ว่าโสดาปัตติมรรคเนี่ย ใกล้จะเป็นพระโสดาบันอย่างสมบูรณ์แล้ว ถามว่าก็อาจ เพื่อให้ทานแก่ภิกษุผู้มัคคสมังคีหรือเนี่ยท่านถาม ให้ได้หรือเพราะว่ามัคคสมังคีเกิดขึ้นชั่วเพียงแค่ วินาทีเดียวเท่านั้นเองนะโสดาปัตติมรรคก็ดี สกทาคามิมรรคอรหัตมรรค อนาคามิมรรคหรืออรหัตมรรคเนี่ยแต่ละมรรคนั้นเกิดขึ้นชั่วเสี้ยววินาทีเนี่ย แล้วสามารถให้ทานกับบุคคลประเภทนี้ได้หรือ ตอบว่าเอออาจเพื่อ ให้ ก็ภิกษุผู้ปรารภวิปัสสนากำลังเดินจงกรมนั่งสมาธิ นะเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ถือบาตรและจีวร เข้าบ้านเพื่อบิณฑบาต กำลังเจริญวิปัสสนาขณะเดินไปบิณฑบาตนะ เมื่อภิกษุผู้มัคคสมังคีนั้น ยืนที่ประตูบ้าน ตอนนี้กำลังเจริญวิปัสสนาอยู่นะ มรรคสมังคียังไม่เกิดโยม ชนทั้งหลายรับบาตรจากมือก็ใส่ขาธนิยะและโภชนิยะ การออกจากมรรคของ ภิกษุย่อมมีในขณะนั้นทานนี้ชื่อว่า เป็นอันให้แล้วแก่ภิกษุผู้มรรคสมังคี โอ้โหโยม <laughs> อันนี้รู้สึกว่าจะ อัศจรรย์มินเม นะคือว่าพระรูปนี้ท่านจะเดินสมถะและวิปัสสนาอยู่ เสมอเสมอในอิริยาบถทั้งสี่นะขณะที่ท่านเดิน ไปบิณฑบาตแล้วก็ยืนพิจารณารูปนามขันธ์ห้าต่อหน้า บ้านของโยมเนี่ยกำลังเจริญวิปัสสนาอยู่เนี่ย พอขณะที่โยมกำลังเอาอาหารมาใส่ในบาตรนะ ท่านก็เจริญวิปัสสนาอยู่พอดีโยม ขณะนั้นนั่นเองโสดาปัตติมรรคของท่านเกิดขึ้นนะโยม โสดาปัตติมรรคของท่านเกิดขึ้น ดับไปปุ๊บเนี่ยโสดาปัตติผลเกิดแทนเนี่ย ในขณะนั้นโยมผู้ถวายของนั้นชื่อว่าได้ถวายแก่โสดาปัตติมรรคบุคคลนะโยมโสดาปัตติมรรคบุคคลคือผู้ที่มีมรรคสมังคีนะ โอ้แต่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องที่ อาจจะเป็นไปได้ยากนะแต่ท่านก็บอกว่าสามารถที่จะทำได้นะ นี่อันนี้โยมก็ ให้ทานแก่ผู้ที่เจริญวิปัสสนาเนี่ย กำลังเจริญวิปัสสนาอยู่ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ถวายแก่ บุคคลที่ได้โสดาปัตติมรรคนะ ดังนั้นเราจึง นิยม นิยม เวลามีงานปฏิบัติธรรมจะเป็นงานบวชชีพราหมณ์ก็ดี ปริวาสกรรมก็ดีหรืออะไรอะไรอะไรก็ดีที่เกี่ยวกับการ ปฏิบัติสมถะ และวิปัสสนานะเราก็ชอบที่จะ ไปเลี้ยงอาหาร ทีนี้มาดูต่อไปโยมอีกประการหนึ่ง ภิกษุนั้นนั่งณโรงฉันมนุษย์ทั้งหลายไปวางขาธนิยะและโภชนิยะ ในบาตร การออกจากมรรคของภิกษุนั้นย่อมมีในขณะนั้นท่านนั่งรออยู่ที่โรงฉันโยม กำลังเจริญวิปัสสนาอยู่เนี่ยพอโยม เอาข้าวใส่ลงไปในบาตรท่านรับบาตรแล้วก็ออกจากมรรค ออกจากมรรคนี้โส อ่าผลเกิดขึ้นเลยนะโยมนะ พอมรรคดับผลก็เกิดนะเป็นเป็นพระอริยะบุคคลอย่างสมบูรณ์ ทานแม้นี้ชื่อว่าให้แล้วแก่ภิกษุผู้มัคคสมังคี อีกอย่างหนึ่งเมื่อภิกษุนั้นนั่งณวิหารหรือโรงฉัน อุบาสกทั้งหลายถือบาตรไปสู่เรือนของตนแล้ว ใส่ขาธนิยะและโภชนิยะ การออกจากมรรคของภิกษุนั้นย่อมมีในขณะนั้นอันนี้ก็ข้อความคล้ายๆกัน ทานแม้นี้ชื่อว่าให้แล้วแก่ภิกษุผู้มัคคสมังคี พึงทราบความที่ทานอันบุคคลให้แล้วแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลนั้น เหมือนน้ำในลำรางไม่อาจนับได้ฉะนั้นคือน้ำในลำรางที่เขาไขออกมาจากห้วงน้ำใหญ่ คือมันมากโยมนับไม่ได้ พึงทราบความที่ทานอันบุคคลให้แล้วในบุคคลทั้งหลาย มีโสดามีพระโสดาบันเป็นต้น ดุจน้ำในมหาสมุทรแล บรรดามหานาทีนั้นๆเป็นอันนับไม่ได้ พึงแสดงเนื้อความนี้โดยความที่ทำฝุ่นในสถานสักว่าลานข้าว แห่งแผ่นดินเป็นต้น จนถึงฝุ่นทั้งแผ่นดินอันประมาณไม่ได้ อันนี้ก็ ท่านก็อธิบาย อุปมานะโยมว่าการให้ทานที่มีผลมากมีอานิสงส์มากนับไม่ได้ก็เหมือนกับน้ำ ในมหานาทีก็ดีหรือ เปรียบเทียบกับ แผ่นดินเท่ากับลานข้าวดินเท่ากับลานข้าว กับมหาปฐพี ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่านับไม่ได้นะ อันนี้ก็ญาติโยมก็คงจะพอเข้าใจ ทีนี้ ท่านกล่าวว่าเพราะเหตุไร พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงปรารภ ว่าก็ทักษิณาเจ็ดอย่างนี้ ทักษิณาเจ็ดอย่างหมายถึง ถวายสังฆทานเจ็ดอย่างนะโยม ที่พระองค์ทรง ตรัสว่าดูก่อนโคตมี พระนางจงถวายสงฆ์เถิดเมื่อถวายสงฆ์แล้วจักเป็นอันพระนางได้บูชาทั้งอาตมาภาพและพระสงฆ์ เพื่อทรงแสดงว่าทานที่ให้ในฐานะเจ็ดนั้นเป็นอันชื่อว่าถวายสงฆ์แล้ว บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพุทธปะมุเขอุภโตสังเคความว่า สงฆ์นี้คือภิกษุสงฆ์ฝ่ายหนึ่งภิกษุณีสงฆ์ฝ่ายหนึ่ง ที่ว่า ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เจ็ดอย่างที่โยมได้ฟังมาในพระบาลีนะ พระศาสดาอันนี้ท่านขยายเฉพาะที่ว่า ให้ทาน แก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข นะให้ทานแก่พระภิกษุสงฆ์ มีทั้งภิกษุณีสงฆ์ แล้วก็ ภิกษุสงฆ์ที่เรียกว่าอุภโตสงฆ์อุภโตแปลว่าคู่โยม คือภิกษุณีสงฆ์กับภิกษุสงฆ์คู่กันเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข การให้ทาน ถวายสังฆทานที่ถึงสงฆ์ประเภทที่หนึ่งที่มีผลมากมีอานิสงส์มากนะว่าถวายกับพระพุทธเจ้าเนี่ยมีภิกษุสงฆ์สองฝ่ายเป็นบริวารเนี่ย พระศาสดาประทับนั่งณท่ามกลางชื่อว่าสงฆ์สองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข บทว่าอยังปัทมาความว่าชื่อว่าทักษิทักขิณา มีประมาณเสมอด้วยทักขิณานี้ไม่มี คืออานิสงส์ของการทำบุญ ที่จะมีผลมากมีอานิสงส์มากเท่ากับ ทักษิณาที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขนี้ไม่มี ก็ทักษิณาทั้งหลายมีทักษิณาที่สองเป็นต้นย่อมไม่ถึงทักษิณาแม้นั้น คือว่าอานิสงส์ก็จะลดหลั่นลงมาตามลำดับนะ ในบรรดาสังฆทานทั้งเจ็ดอย่าง สังฆทานอย่างที่หนึ่งมีอานิสงส์สูงสุดโยม สังฆทานอย่างที่สองก็มีอานิสงส์รองลงมา ถามว่าก็เมื่อพระศาสดา ปรินิพพานแล้ว อาจเพื่อถวายทานแด่พระสงฆ์สองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขหรือนะ พระเจ้าปรินิพพานแล้วโยม เราจะถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์เนี่ย แล้วทำพระพุทธเจ้าเป็นประมุขได้ไหมตอบว่าอาจ <laughs> อาจได้อย่างไรโยม อาจอาจอย่างไร ท่านบอกว่าก็พึงตั้งพระพุทธรูปที่มีพระธาตุ ในฐานะ ประมุขของสงฆ์สองฝ่าย พระธาตุนั้นก็เป็นตัวแทนของพระศาสดานะ ตั้งพระพุทธรูปที่มีพระธาตุด้วย เป็นประมุข ของสงฆ์สองฝ่าย ในอาสนะคือในที่วางพระพุทธรูป วางตั่งถวายวัตถุทั้งหมด มีทักขิโนทกเป็นต้นแด่พระศาสดาก่อน คล้ายๆเราถวาย บูชา ภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าอิมังสุปะปยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธสาปูเชมินั่นเองโยม ที่ว่าเราถวายทักษิโณทกแด่พระพุทธเจ้า แล้วก็ถวายแด่พระสงฆ์สองฝ่ายทานเป็นอันชื่อว่า ถวายสงฆ์สองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยประการฉนี้ นี่โยม ที่ท่านทำพาทำมานะ ก็ถูกเหมือนกันนะบางคนไปกล่าว โจมตีนะ การถวายข้าวพระพุทธเนี่ย การบูชาข้าวพระพุทธ แต่โบราณอาจารย์บรรพบุรุษของเรา ที่ท่านพาทำมาก็น่าจะ ได้จาก อรรถกถาตรงนี้แหละโยม ที่ว่าเราตั้งพระพุทธรูปแล้วเนี่ยแล้วก็ถวายบูชาข้าวพระพุทธก่อนนะ ก็ชื่อว่าได้ทำบุญ แด่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ถามว่าในพระสงฆ์สองฝ่ายนั้นทานใดถวายพระศาสดาทานนั้นพึงทำอย่างไร ตอบว่าพึงถวายภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยวัตรผู้ปฏิบัติพระศาสดา ด้วยว่าทรัพย์อันเป็นของบิดาย่อมถึงแก่บุตร แม้การถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ก็ควร อันนี้ ท่านอธิบายสังฆทานประเภทที่สองนะโยม โยมพอนึกออกนะ สังสังฆทานประเภทแรกที่มีอานิสงส์สูงสุดคือถวายสงฆ์สองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ทีนี้เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็ถวายแก่สงฆ์สองฝ่ายคือภิกษุณีสงฆ์แล้วก็ ภิกษุสงฆ์ นะ ต่อมาตรงนี้ท่านท่านขยายว่า ทานใดถวายพระศาสดา คือหมายความว่า ต้องการให้ถึงพระพุทธเจ้าด้วยเคารพพระพุทธเจ้าด้วยเนี่ยก็คือถวายกับภิกษุสงฆ์สองฝ่ายนี้แหละ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นท่านบอกว่าด้วยว่าทรัพย์อันเป็นของบิดาย่อมถึงแก่บุตร แม้การถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ก็ควร ก็ถือเนยใสและน้ำมันพึงตามประทีป ถือผ้าสาดก พึงยก ธงประตาก บทว่าภิกขุสังเคได้แก่ภิกษุสงฆ์ส่วนมากยังไม่ขาดสาย แม้ในภิกษุณีสงฆ์ก็ในนี้เหมือนกัน ในบทว่าโคตรภุโนได้แก่เสวยสักว่าโคตรเท่านั้นอธิบายว่าอานิสงส์ ยุคสุดท้ายของพระศาสนา บทว่ากาสาวะ กันถาคือผู้มีชื่อว่ามีผ้ากาสาวะพันคอ ได้ยินว่าภิกษุเหล่านั้นพันผ้ากาสาวะผืนหนึ่งที่มือ หรือที่คอเที่ยวไปเป็นสงฆ์ยุคสุดท้ายนะ ที่ทำทานแก่พระสงฆ์แล้ว ทำทานแก่โคตรภูสงฆ์แล้วน้อมถึงอริยสงฆ์โยม ก็ประตูบ้าน แม้กรรมมีบุตร แม้กรรมมีบุตรภริยา กสิกรรมและวนิ วนิชกรรมเป็นต้นทั้งหลาย ของภิกษุผู้ทุศีลเหล่านั้นก็จักเป็นปกติเทียว ไม่ได้ตรัสว่าสงฆ์ทุศีล ในบทว่าคน ที่ท่านตรัสว่าภิกษุผู้ทุศีลเนี่ยนะ ไม่ใช่ตรัสว่าสงฆ์ทุศีลเพราะว่าสงฆ์ผู้ทุศีลไม่มีนะตรงนี้ท่านจะขยายให้โยมฟังนะ ในบทนี้ว่าคนทั้งหลายจักถวายทานเฉพาะสงฆ์ได้ในเหล่าภิกษุทุศีลเหล่านั้น ที่ว่าเป็นโคตรภูสงฆ์ยุคสุดท้ายเป็นภิกษุผู้ทุศีล จึงอยู่สงฆ์ชื่อว่าทุศีลไม่มี สงฆ์คืออริยสงฆ์นะทุศีลไม่มีนะแต่อุบาสกทั้งหลายชื่อว่าทุศีล จักถวายทานด้วยคิดว่าเราจักถวายเฉพาะสงฆ์ในเหล่าภิกษุทุศีลนั้นอันนี้ท่านพูดถึง อุบาสกอุบาสิกาในอนาคต ที่เป็นคนทุศีลแม้พระภิกษุในอนาคต ยุคโคตรภูสงฆ์มีผ้ากาสาวะพันคอก็ชื่อว่าภิกษุทุศีลนะโยม แต่ไม่ใช่สงฆ์ทุศีลนะ แม้ทักษิณาที่ถวายสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามีผลนับไม่ได้ด้วยการนับคุณ ด้วยประการฉนี้ แม้ทักษิณาที่ให้ในสงฆ์ ซึ่งมีภิกษุ มีผ้ากาสาวะพันคอ ตรัสว่ามีผลนับไม่ได้ด้วยการนับคุณโอ้โยม ถ้าสามารถทำจิตให้ถึงอริยสงฆ์ได้เนี่ยก็มีผลนับไม่ได้เหมือนกัน ก็ทักษิณาที่ถึงสงฆ์ ย่อมมีแก่บุคคลผู้อาจเพื่อทำความยำเกรงในสงฆ์ แต่ความยำเกรงในสงฆ์ ทำได้ยาก หมายถึงว่า ถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์แล้วเนี่ยมีอานิสงส์นับไม่ได้นะ ท่านบอกว่าการถวายทานสังฆทานนี่น้อมจิตถึงสงฆ์ยำเกรงในสงฆ์เนี่ย ทำได้ยากนะยากยังไง ก็บุคคลใดเตรียมไทยธรรมด้วยคิดว่าเราจักให้ทักษิณาถึงสงฆ์ ไปวิหารแล้วเรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอท่านจงให้พระเถระรูปหนึ่ง เจาะจงสงฆ์เถิด คือแล้วแต่สงฆ์จะส่งใครไปนะ ลำดับนั้นได้สามเณรจากสงฆ์ ย่อมถึงความเป็นประการอื่นว่า เราได้สามเณรแล้วดังนี้คือน้อยใจได้สามเณรนะ ทักษิณาของบุคคลนั้นย่อมไม่ถึงสงฆ์เนี่ยเห็นไหม เสียใจที่ได้เณรโยมทั้งที่สงฆ์ส่งมานะ เมื่อได้พระมหาเถระ ก็เกิดความโสมนัสว่าเราได้ พระมหาเถระแล้วดังนี้ ทักษิณาก็ไม่ถึงสงฆ์เหมือนกัน ส่วนบุคคลใดได้สามเณร ผู้อุปสมบทแล้วภิกษุหนุ่มหรือพระเถระผู้เป็นพาลหรือเป็นบัณฑิต รูปใดรูปหนึ่งจากสงฆ์แล้วไม่สงสัย ย่อมอาจเพื่อทำความยำเกรงในสงฆ์ว่าเราจะถวายสงฆ์ ทักษิณาของบุคคลนั้นเป็นอันชื่อว่าถึงสงฆ์แล้วอันนี้โยมต้อง เคารพยำเกรงในสงฆ์นะ นิยมฟังข้อความตรงนี้เวลาก็จวนจะหมดลงแล้วโยม นะ ตรงนี้เอาตรงไหนดี ในบทว่าดูก่อนอานนท์ ก็แต่ว่า เราไม่กล่าวปาติกบุคลิกทานว่ามีผลมากกว่าทักษิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์โดยประการไรๆเลย อันนี้ข้อความก็ง่ายแล้วโยมข้อความตรงนี้นะ อ่า ก็คงจะพอสมควรแค่นี้แล้วมั้งโยมเนาะ เพราะว่าข้อความตรงนี้ก็จะมีหลายอย่างที่ท่านขยายศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของ ในทักษิณาวิภังคสูตรนะซึ่งญาติโยม ที่ติดตามรับฟังพระบาลีที่อาตมาได้บรรยายให้โยมฟังไปแล้วเนี่ยก็คงจะพอนึกออกแล้วก็เข้าใจนะ นะ ก็คิดว่าคงจะ จบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละโยมใน ทักษิณาวิภังคสูตรนะญาติโยมอยากจะทราบรายละเอียดที่ชัดเจน มากกว่านี้ที่ท่านขยายไว้ในอรรถกถาก็ขอให้ญาติโยมได้ ลองเข้ามาอ่านเองนะโยมเนาะเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยาย แต่ขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร